โอ้ Oh my god สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปแป้งคลิปนี้มีแขกรับเชิญติ๊ง เพราะตอนนี้นะคะ เราต้องอยู่บ้านกันสองคนนะคะ เพราะว่าเอ่อสามีแป้งนะคะ ก็กลับไต้หวันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เลยอยู่กันสองคนใช่ไหม วันนี้นะคะแป้งก็เลยจะมาอัปเดตนะคะ ข่าวคราวโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็วิธีป้องกันอะไรต่างๆนะคะ ว่าที่นี่นะคะเขามีการป้องกันแก้ไขหรือทำยังไงนะคะ ให้เคสโควิดอ่ะมันลดน้อยลงนะคะ และคลิปนี้นะคะ แป้งก็จะถือโอกาสมา ถือโอกาสมาแกะแกะกล่องของขวัญนะคะ เป็นของขวัญที่สามีแป้งซื้อให้นะคะ เป็นของขวัญวาเลนไทน์แล้วก็ เป็นของขวัญปีใหม่ ปีใหม่ไต้หวันกับตรุษจีนนะคะ ในปีนี้มาดูกันว่าเขาจะซื้ออะไรให้นะคะ ก็อัปเดตนะคะเกี่ยวกับเอ่อโคโรนาไวรัสนะคะ ก็ตอนนี้เคสที่เบลเยียมนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย นะคะ ต่อวัน ซึ่งแป้งจะบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ กลางปีที่แล้วอ่ะ มันอยู่ที่ประมาณแบบร้อยนิดนิดร้อยต้นต้นนะคะ ทุกคนก็คิดว่าเออมันดีแล้วนะคะ ก็คือรัฐบาลเขาก็คิดว่าเขาควบคุมได้นะคะ แต่พอเริ่มแบบเปิดล็อกดาวน์เปิดประเทศ เปิดแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอะ เขต เขตแบ่ง ประเทศนะคะ อย่างเช่นปกติอะในโซน อี ยู ทั้งหมดเราจะขับรถเราจะไปไหนกันได้ปกตินะคะ แต่ว่าพอล็อกดาวน์อ่ะเขาก็จะปิดเขตนะคะ โดยที่ใครจะข้ามเขตไปประเทศอื่นนะก็ต้องมีการลงชื่อลงทะเบียนนู่นนี่นั่นนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยาก แต่ว่าก็คือเป็นการล็อกดาวน์ หลังจากนั้นเขาก็เปิด ประเทศนะคะ พอเปิดประเทศหมายถึงเปิดในโซน อี ยู ทีเนี้ยเอ่อเคสนะคะ มันก็เริ่มแบบเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ จนถึงช่วงตุลานะคะ ก็คือเคสถึงประมาณแบบ สองหมื่น กว่าต่อวันนี้ใช่ไหมคะ รัฐบาลเขาก็เลยแบบเริ่มจะต้องแบบว่ากลับมาล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เลยทำให้แบบเบลเยียมต้องล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่ง จนถึงแบบธันวาที่ผ่านมา เราก็เลยไม่มีคริสต์มาส ไม่มีการฉลองปีใหม่ ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ ทุกคนต้องอยู่บ้าน ซึ่งถ้าใครจะอยู่บ้านนะคะ ก็ฉลองได้แค่ภายในครอบครัว แต่ว่า เออเอาคนนอกมาเยี่ยมบ้านหรือมาจัดปาร์ตี้อย่างเงี้ย ก็คือถือว่าผิดกฎหมายนะคะ โดยเขาจะปรับแบบ
จากปกติปรับ สองสามร้อย ยูโรใช่ไหมคะ แต่ว่าพอ ช่วงคริสต์มาสหรือว่าช่วงปีใหม่อ่ะคือเขาเพิ่มเป็นปรับ สี่พัน ยูโรเลยสำหรับเอ่อเจ้าของบ้านหรือว่าเอ่อแขกที่มานะคะ
จนณตอนนี้นะคะก็ยังล็อกดาวน์อยู่ แต่ว่าสิ่งที่ เอ่อรัฐบาลเบลเยียมเขาทำนะคะ ก็คือหนึ่ง เอ่อเขาจะเปิด ให้ร้านอาหารนะคะ สามารถขายได้แต่ไม่มีการนั่งกินนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการนั่งกินเลย ก็คือเปิดขายเป็น take away ได้ ก็คือซื้อกลับบ้านได้ ทุกร้านอาหารยังเปิดได้เหมือนเดิมนะคะ สองก็คือ พวกเอ่อผับบาร์หรือว่าสถานบันเทิงอ่ะ คือปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าสถานบันเทิงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะควบคุมยาก แล้วก็มีการสัมผัสตัวกันอยู่แล้ว เขาก็เลยให้ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเอ่อพวกเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ พวกร้านขายของ ร้านหนังสือ ซูเปอร์มาร์เก็ต หรือว่าห้าง หรือว่าร้านแบบขายเครื่องสำอางอะไรพวกร้านค้าทั่วๆไปเนี่ย เขาให้เปิดได้ปกติตามเวลาทำการปกตินะคะ แต่เขาจะมีการเอ่อใช้มาตรการเดิมก็คือวัดพื้นที่ภายในร้านอย่างเช่นเอ่อพื้นที่ร้านนี้เล็ก อาจจะเข้าได้ทีละสองคน ทุกร้านจะต้องมีการเขียนป้ายบอกว่าร้านเนี้ยเอ่อเข้าได้ทั้งหมดกี่คนต่อครั้ง แม็กซิมัมกี่คนต่อครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ก็คือเหมือนอารมณ์แบบเวียนกันเข้าเหมือนเหมือนที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดที่ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะควบคุมคนยากหน่อย อย่างเช่น เขาจำกัดให้เข้าแค่สามสิบคน เอ่อในในร้านเข้าได้แค่สามสิบคนใช่ไหมคะ เขาก็จะวางตะกร้า ไว้ข้างหน้าสามสิบตะกร้า ซึ่ง ถ้าเกิดตะกร้าข้างหน้าหมดก็หมายความว่าคนที่สามสิบเอ็ดก็จะต้องหยุดรอ ให้คนสามสิบคนเดินซื้อของจ่ายเงินเรียบร้อย เขาก็จะทำความสะอาดตะกร้าแล้วก็จะเอาตะกร้ามาวาง คนที่สามสิบเอ็ดก็พอคนเอ่อมีคนเอาตะกร้ามาวางแล้วเขาก็จะหยิบตะกร้าแล้วก็เดินช้อปปิ้งได้ ก็คือไม่ต้องมายืนนับคน ไม่ต้องมาแบบว่าเช็คอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกร้านจะต้องมี เออเขาเรียกว่าเจลล้างมือ แล้วก็ทุกคนจะต้องใส่แมสเหมือนบ้านเราเลย แล้วก็รักษาระยะห่าง หนึ่งจุดห้า เมตร ซึ่งไอ้รักษาระยะห่างก็เป็นเหมือนกับความรับผิดชอบส่วนตัวนะแป้งว่า เพราะว่า เออก็เขาก็แจ้งมาแล้วว่าควรห่างจากคนอื่น เอ่อเมตรห้าสิบซึ่งเราก็ต้องทำให้ได้ถ้าเราไม่อยากไปโดนตัวคนอื่น หรือว่าเราไม่อยากให้คนอื่นมาโดนตัวเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเราส่วนแมสเนี่ยเอ่อปกติแล้วเนี่ยถ้าพวกแคชเชียร์หรือว่าพนักงานในร้านเห็นว่าคุณไม่ใส่แมสอะคือเขาไม่ให้เราเข้าร้านเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ต่อมาก็คือในส่วนของตลาดที่เนี่ยก็มีตลาดสดเหมือนบ้านเรานะคะ ซึ่งเขาอะต่อให้เป็นล็อกดาวน์อะเขาก็ยังเปิดอยู่ แต่วิธีการจัดการล็อกดาวน์ของเขาเนี่ยเขาอะจะทำทางเข้ากับทางออกอะอยู่ที่เดียวกัน เพื่อที่จะแบบว่ามีคนตรวจให้ใส่แมสแล้วก็ลงชื่อ ก็ใช้เจลล้างมือก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นตลาดสดก็อาจจะไม่เคร่งมาก แต่ว่าเขาก็มีการควบคุม แล้วก็พยายามเหมือนกับให้การ์ดอะค่ะ แต่ละตลาดสดอะก็คือเช็คว่าเออใครไม่ใส่แมสบางคนใส่แมสแต่พอตอนเดินข้างในไม่ใส่แมสเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนคนตรวจตลาดตรวจดูว่าโอเคทุกอย่างเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็อันเนี้ยก็เป็นคร่าวๆที่ป้างก็คิดว่าเออสถานการณ์มันก็ค่อยๆลดลงนะคะ จากที่มันเป็น สองหมื่น ตอนเนี้ยที่เบลเยียมก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย นะคะ มันก็ลดลงเยอะ แต่ว่าณตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ถือว่าปกตินะคะ ตามสวนสาธารณะหรือว่าพื้นที่สาธารณะอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ให้จับกลุ่มกันเล่นกีฬาหรือทำอะไรที่เป็นกลุ่มนะคะ ก็ยังถือว่ายังล็อกดาวน์อยู่ ก็หวังว่าเอ่อทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เพราะว่าปั้งก็ดูข่าวที่เมืองไทยเนี่ย ก็สถานการณ์ก็ค่อนข้างที่จะไม่ปกติ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่อยู่ที่เมืองไทยด้วยนะคะ ใช่ไหมพิน น้องก็โอเค มาถึงเวลาแกะกล่องของขวัญของเราแล้ว เรามาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นอะไร คัตเตอร์อยู่ไหน ฟิน it's my gift มาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรนะคะ มาดูกันว่าเวยเวยจะเซอร์ไพรส์อะไรเราโอ้ Oh my god! Yeah! Oh my god!
เพื่อนเพื่อน Oh my god ดีใจสุดๆ มันคือ ตึง เห็นไหม มันคือกล้อง ดี เจ ไอ Pocket ทู นะคะ เป็น Creator Combo นะคะ แต่กล่องมันเล็กมากอะคือแป้งไม่คิดว่ามันจะเล็กขนาดนี้ เพราะว่า คือแป้งอะดูในเน็ตบ่อยมากนะคะ แบบหาว่าจะแบบ เออ ซื้อกล้องหรือว่าแบบอยากได้กล้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไว้แบบอัดคลิปอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่คิดว่าไว้ไว้ซื้อให้อะ นี่ค่ะ เล็กมากค่ะ คือดูในทีวี เออดูในแบบที่เขารีวิวอะ แป้งอะไม่คิดว่ามันจะเล็กขนาดนี้นะ แป้งก็คิดว่าเออมันอาจจะเหมือนแบบ GoPro อะไรอย่างเงี้ย เพราะ GoPro ก็แบบประมาณเท่านี้ใช่ไหมคะห้าโยอะ แต่อันเนี้ยคือเล็กมาก คือแบบเท่าหน้าเลยอะ ฮะไม่โย ฮะ มาแกะดูกัน สงสัยคลิปหน้าเราจะต้องเอามารีวิวแล้วแหละ ใช่ไหม ขออนุญาตแกะเลย แกะแกะแกะ
คือแบบว่ากล่องเล็กเท่า iPhone เลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้น
แล้วก็เหวยเหวยซื้อเอ้ย ซื้อ memory card มาให้ด้วย ร้อยยี่สิบแปดกิก
แกะยังไงอะตื่นเต้นนะ ไม่อยากให้มันพัง
คืออาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ แป้งอะเคยขอเหวยเหวยซื้อแบบ อะไรอะแบบกล้องกล้องที่แบบว่าพวกยูทูบเบอร์เขาใช้กันอย่างเงี้ยค่ะ คือแป้งเคยขอ แต่แป้งอะก็ไม่มั่นใจว่า เออ YouTube ของแป้งมันจะไปได้นานสักแค่ไหน หรือว่ามีคนติดตามไหม หรือว่า มันจะแบบว่ามีคนสนใจคลิปแป้งหรือเปล่าใช่ไหมคะแป้งก็เลยบอกกับสามีแป้งว่า โอเคงั้นถ้าเกิดแบบว่า คนติดตามนะคะถึงร้อยคนแล้วนะคะ ค่อยค่อยคิดเรื่องที่จะซื้อกล้องอีกทีหนึ่งแล้วกันอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนั้นอ่ะแป้ง ก็ทำกระจิกกระจอกใช้กล้องโทรศัพท์ใช่ไหมคะ แล้วก็ ก็แบบ เอออยากทำให้เป็นงานอดิเรกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้พูดคุยกับคนอื่น ได้เจอคนอื่น ได้ออกไปเที่ยวไหน แล้วก็เก็บเป็นบันทึกเอาไว้ ประมาณนี้ ตอนนี้มีคน subscribe ในช่องแป้ง เท่าไหร่แล้วนะ ร้อยยี่สิบห้าคนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแม่ยกทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนที่กด subscribe แป้งนะคะ ก็ทำให้แป้งมีวันนี้นะคะ โอเคเรามาแกะคร่าวๆกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแป้งอาจจะเอามาทำรีวิวว่ากล้องตัวเนี้ยมันดีจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนที่แป้งดิวรีวิวอ่ะ ก็คือมีแต่คนบอกว่าเออกล้องมัน smooth มากนะคะ แล้วก็ปรับแสงได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้เหรอ เรามาลองแกะกัน ดูคร่าวๆ
ไม่อยากให้กล่องขาด อ่าแกะด้านนี้
แกะด้านนี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> Oh my god กล่องพรีเมียมมาก โอเคเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง
นี่นะคะแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็หนึ่งชิ้น สองชิ้น แล้วก็คู่มือสามชิ้น แล้วก็นี่เป็นเซตนะคะสามชิ้น แล้วก็สี่ห้าหกเจ็ด
เอ๊ะแต่ว่า มันจะต้องมีแบบที่เป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะที่แบบว่าเป็นเหมือนไมโครโฟนหรือเปล่าอะไม่เห็นมีเลยอะ หรือว่ามันอยู่ในไหน ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้น อ่าอันนี้เป็นตัวเครื่องนะคะ อืมตึงตึงตึง ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ แล้วนี่งานอีกกล่องนึงนะคะ อ่าแป้งคิดว่าไมค์อยู่ในนี้ นี่ไมค์อยู่นี่นะคะ อ้าน้องไมค์น้อย
แล้วก็มีอะไรอีกในกล่องนี้ อ่า ก็เป็นพวก accessory ย่อยๆนะคะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ อ่าแล้วก็เป็นพวกสาย connect นะคะอะแดปเตอร์ แล้วก็สายห้อยแขนนะคะ แล้วก็สายชาร์จ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ แกะกล่อง happy มากนะคะ คลิปหน้าแป้งก็จะเอามาลองรีวิวให้ดูนะคะว่า เออกล้องตัวนี้นะคะ มันจะมีประโยชน์อย่างที่เขาโฆษณาไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแป้งจะลอง compare ให้นะคะ ระหว่างเอ่อกล้อง iPhone X ของแป้งนะคะ กับเอ่อตัว ดี เจ ไอ Pocket ทู ตัวนี้นะคะว่าสีภาพแล้วก็โฟกัสหรือว่า Speed Shutter หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันแตกต่างหรือว่าดีกว่ากันยังไงนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะแป้งต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ Subscribe แป้งนะคะก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกัน Subscribe นะคะ แล้วก็ติดตาม YouTube ช่องของแป้งด้วยนะคะ ก็ช่องของแป้งก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะคะ การใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ขอบคุณสามีผู้ใจดีด้วยนะคะ ที่เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จินบ๊ายบาย บ๊ายบาย